It. Yeah.
สวัสดีครับผมเป็นทีดีนะวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Hardcore EP ที่1แล้ว มาดูกันว่าเราจะอยู่รอดถึง EP ที่ไหนนะฮะผมว่า EP 2ก็คงไม่รอดละฮะ แต่ก็ลองเล่นอยู่ในคลับระบบผมนะฮะ อยู่ใน jungle อู้เหล็กครับเฮ้ยไม่ใช่ฮะไทกะนะฮะ โอเค มองระวังมาอย่างยิ่งฮะ ต้องเตรียมบ้านอยู่นะ โอเคนะครับ นี่เหมือนเป็นภาพ hardcore ตายแล้วลบเบอร์ทิ้งเลยนะ ก็ มันยากกว่า hard นะฮะ นะ hard มัน ก็ยากอยู่แล้ว hardcore นี่ ยากกว่า hard อีกนะฮะ อย่า ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้เรื่อยๆให้เยอะที่สุดกันเลย ต้นไม้ไทกะ สูงมากนะฮะ กด F5 ไว้ฮะ เฮ้ยหมู ขุดบ้านใต้ดินดีกว่า หมู ปลา หมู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 นะหมูเยอะ นะหมูมามามีความดาบเร็วที่สุดนะครับ นะครับผม แล้วก็จะลืมเก็บ crafting table ไปด้วยนะ ฟรีฮิตคิวนะหย่อ ส่วน Minecraft Survival ก็คงจะอีก 2-3 วันกว่าจะอัดนะฮะเพราะเพื่อนผมเขาไปต่างจังหวัดนะฮะก็เลยยังไม่ได้อัดกันนะฮะ ต้องรอเพื่อนกลับมาก่อนถึงจะอัดต่อได้นะครับ นะครับย่อ ไอ้ยาไอ้ยา เย่ฟังละ โอเคพอแล้วล่ะครับผม เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ได้นะ ดูก่อน เฮ้ยเป็นถ้ำไม่น่ากลัว คืออยู่อย่างนี้กันฮะ อยู่ห้องนอกก่อน แล้วก็ที่ขุดนะแล้วก็ดาบอีกอันหนึ่งนะ ต้องทำเร็วๆนะครับผม โอเค ผมอาจจะตายได้ไม่รู้ตัวก็ได้นะครับผม โอเค อาจจะตายโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับผม โอเคครับก็ขุดหินไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย อุ้ยนะฮะ อุ้ยผมมีโคอยู่นั่นไป ขุดหินให้เยอะๆประมาณ15เอ๊ะประมาณ20อันครับ โอเคก็ขุดหินไปเรื่อยๆนะ อือฮึ ขุดไปเรื่อยๆนะครับผม อ๋อเมื่อกี้เพื่อนผมจะทักสกายนะไม่ใช่สกายคุณ สกายผม แต่แล้วนะ20นะแถมไปอีก2นะ อ๋อนี่โต๊ะครับอย่างรวดเร็วนะปึ๊บปึ๊บนะปึ๊บนะ มานะไอ้นี่นะปึ๊บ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 นะ มันก็ได้นะปึ๊บ แล้วก็วางหินกันปึ๊บนะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ผมอุ้ย ครับนี่เด้อ หมูดิบเอาไปเผาก่อนนะ อ้าวทำไมมีแค่2อันเองล่ะ ทำไม ไม่มี2อันเอง ล่ะ ทำไมมีแค่2อันเอง อู้เจอเลยวินโอ้ กระตกครับ เราต้องรีบสร้างบ้านกันแล้วนะครับผม เราต้องรีบสร้างบ้านกันนะครับ เราต้องรีบสร้างบ้านกัน ไม้ตัดไม้ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะ อยู่ใต้ดินดีกว่านะเฮ้ยแต่ ไมโครมีอันเดียวเองตอนนี้โอ้ โหเฮ้ยผมจำได้มีไอรอนอยู่ ช่วงนี้อย่าวิ่งนะ เดี๋ยวความหิวลดเร็ว ความหิวเดี๋ยวลดเร็ว นะ เฮ้ย creeper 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 ตัวนี้อันตรายนะตัวนี้อันตรายมากครับเกิดมาจากไหน โอ้ตัวตายนะ แต่ว่าคุณไม่มีหนทางสู้อะคุณก็ต้องกดอย่างนี้ เป็นการป้องกันนะ นะซอมบี้ฮะ โอ้ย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 น้ำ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  ไม่ ไม่ครับไม่ น้ำนี่ผมก็กินน้ำหมูก็ดีเจนนะ ไม่ไหวแล้วครับ ไปเลย มานะครับมานะครับอันเป็น โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่แกะนะคืออะไรฮะ ขุดอยู่นี้เลยฮะขุดขุดขุดเร็ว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  นี่ขุดละ พักไฟครับพักไฟพักไฟปึ๊บนะ ปึ๊บวางครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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  นะเรียบร้อยครับผม นะฮะ โอเค นะครับ ผม ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดเพื่อได้มันอยู่นะ โอเค แค่นี้ก็พอนะวางโต๊ะครับ นะครับเตาเผาฮะอย่างนี้เลยนะ เอาไว้บ้างนะ เผื่อจะเผาได้นะ เผาได้ครับ เอาอย่างนี้ โอเคเผาเป็นโคได้นะ โอ้ยโอเคครับ นะฮะเดี๋ยว ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อดูนะ กันว่าตัวเราเข้ามา แล้วก็ตีมันได้เลยนะ นะฮะ อุ้ยตรงนี้ปิด เฮ้ยตรงนี้ครับกดโอ้โห โอ้ ตายแล้วนะ อย่างนี้อย่างเดียวนะ นะฮะ โอเค โอ้ย ขุดไปเรื่อยๆนะ ขุดไปเรื่อยๆนะครับผม ขุดไปเรื่อยๆนะ โอ้เจอโคโดย แจ่มเจอโค เจอโคนะครับ นะเจอโคนะ แป๊บนึงนะครับ นะฮะทักมันอยู่ได้ครับแต่ไกลพวกนี้ นะฮะ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะเฮ้ยเจอโคเยอะนะเนี่ย นะฮะ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดอะไร ขุด ตกปลาอย่างนี้เลยนะ โอเคเฮ้ยเจอไอ้นั่นอีกแล้ว โอ้ มันเสียอย่างนึงคือมันจะขุดไปเจอถ้ำเลยอ่ะ กลัวมากนะถ้ำ โอ้ฮะอันนี้มันเข้าไปก่อนฮะ โอเคนะอุ้ย อ๋อ นะครับ ตรงนี้ นะครับผม นับจากนี้ก็ จะหมดแล้วนะ สำเร็จแล้วทีเดียวเลย นะฮะเฮ้ย นะ นะนี่เสียงไหมนั่นคือตัวยิงธนูนะ เดี๋ยวผมจะ ให้ขึ้นรูปตัวยิงธนูตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะ ก็เราเผา โอเค โอเค โอ้ยโอเคโอ้ย เราก็ทำนี่ไว้สองอันก็ได้นะ เดี๋ยวเผาไปเยอะ โอเคเฮ้ย มี skeleton อีกแล้ว นะฮะเฮ้ย skeleton อีกแล้วโอ้เสีย skeleton จัดของก่อน เฮ้ย ไปมั่วก่อน เดี๋ยว โอเคนะ จะไอ้จ้า เดี๋ยว ผม จะทำไอ้นี่นะที่ขุดใหม่ ไม่ใช้เด็กสูงรอบนะ ไม่พังครับ โอเค โอเค ก็เผาไอรอนได้แล้วนะ ยังไงจะทำด้วยไอรอนคุ้มเนี่ย ดาบไอรอนนะปึ๊บ มันจะทำไม่ถูกนะ นะฮะไอเสียงนี่คือเสียงแมงมุมนะฮะ แล้วผมก็จะขึ้นรูปแมงมุมให้อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะตรงนี้ครับ โอเคฮะ ปึ๊บ ไอรอนมาอีกอันนะ เป็นไฟทางแมงมุม มืดแล้วฮะ โอเค เรายังไม่มีของแกะเลยฮะ โอเค เราก็อยู่รอดได้มานะฮะ สามารถอยู่รอดได้ แล้วก็มีไอรอนกันแล้ว ขุดไม่ขุดแล้ว นะฮะ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณครับ